สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าทางการของเยอรมนีนั้นได้จับกุมผู้ต้องสงสัยซึ่งมีแผนก่อวินาศกรรมฐานทัพของสหรัฐในเยอรมนีนะครับ ตามรายงานข่าวนั้นมีผู้ต้องสงสัยสองรายถือสัญชาติเยอรมันรัสเซียถูกจับกุมตัวในเยอรมนีฐานต้องสงสัยมีแผนก่อวินาศกรรมซึ่งรวมถึงมุ่งโจมตีเป้าหมายทางทหารของสหรัฐเพื่อหวังทำลายการสนับสนุนทางทหารต่อยูเครน จากการเปิดเผยของอัยการเยอรมนีเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งที่ทำงานของผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนดังกล่าวซึ่งถูกกล่าวหาว่าทำงานให้กับหน่วยสืบราชการลับต่างประเทศในคำแถลงของสำนักงานอัยการเยอรมนีระบุว่าหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคือทางด้านดีเทอร์เอสซึ่งได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับแผนการกับบุคคลที่มีความเชื่อมโยงกับหน่วยสืบราชการลับของรัสเซียมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้เยอรมนีได้กลายเป็นหนึ่งในผู้จัดหาความช่วยเหลือทางทหารรายใหญ่ที่สุดให้กับยูเครนนับตั้งแต่ถูกรัสเซียนั้นเปิดฉากปฏิบัติการทำสงครามเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทำให้เยอรมนีนั้นตกเป็นเป้าหมายสำหรับปฏิบัติการสอดแนมของรัสเซียมาโดยตลอดสำนักงานอัยการระบุต่อว่าดีเทอร์เอสเตรียมการที่จะก่อเหตุระเบิดโจมตีและลอบวางเพลิงสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารซึ่งรวมถึงสถานที่ที่กองทัพสหรัฐปฏิบัติการอยู่โดยผู้ต้องสงสัยรายนี้ยังถ่ายภาพและวิดีโอเกี่ยวกับการขนส่งและอุปกรณ์ทางทหารเอาไว้ด้วยการกระทำดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายเพื่อบ่อนทำลายการสนับสนุนทางทหารที่เยอรมนีมอบให้กับยูเครนเพื่อต่อต้านสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ อัยการระบุและสงสัยว่าดีเทอร์เอสที่มีอาวุธปืนอยู่ในครอบครองนั้นเป็นนักรบในกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียที่เคลื่อนไหวอยู่ในยูเครนตะวันออกมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบสี่ ถึงเดือนกันยายนปี สองพันสิบหก ในเขตปกครองที่เรียกว่าสาธารณรัฐประชาชนโดเนตสก์ขณะที่ตามรายงานของนิตยสารสื่อมวลชนของรัสเซียระบุว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่ตกเป็นเป้าหมายโจมตีรวมถึงฐานทัพกราเฟนเวอร์ในรัฐบาวาเรียทางตอนใต้ของเยอรมนีที่ทหารยูเครนได้เข้ามารับการฝึกอบรมการใช้รถถังอาฟรามของสหรัฐอเมริกานอกจากนี้ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัยการยังตั้งข้อหาเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานจัดหางานทางทหารของเยอรมนีที่พยายามส่งข้อมูลลับไปยังหน่วยงานข่าวกรองรัสเซียอีกด้วยสถานทูตรัสเซียและสถานทูตสหรัฐในกรุงเบอร์ลินยังไม่มีการตอบสนองต่อคำเรียกร้องหรือว่าแสดงความคิดเห็นใดๆกับสื่อมวลชนในเรื่องนี้การแถลงการจับกุมผู้ต้องสงสัยวางแผนก่อวินาศกรรมในเยอรมนีทั้งสองคนดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่ทางด้านโรเบิร์ตฮาเบครัฐมนตรีเศรษฐกิจของเยอรมนีเดินทางเยือนยูเครนและในวันก่อนหน้าทางการเยอรมนียังร้องขออย่างเร่งด่วนให้ประเทศต่างๆช่วยกันเสริมการป้องกันภัยทางอากาศให้กับทางด้านยูเครนในขณะที่กองกำลังรัสเซียนั้นยังคงโจมตีเมืองและโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนต่อไปนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนและก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีผู้ที่เตรียมการก่อวินาศกรรมหรือว่า มีการดำเนินการบางสิ่งบางอย่างกับฐานทัพสหรัฐอเมริกาในเยอรมนีครับ